จะเปิดแล้วนะแจ๋วช็อกโกแลตของโปรดเลย ได้ชิ้นเดียวเองเหรอ ดีกว่าไม่ได้ว่ามะ แป๊บอดใจยังไม่กินดีกว่าขอโชว์มายากลก่อนกระดาษทองทำไรดีนะ ขั้นตอนนี้ต้องเบามือหน่อย ถ้าพลาดปุ๊บก็จะเละต้มเป๊ะไม่เป็นท่า จากนั้นก็พับให้เรียบร้อย ราดา สนใจเอาขนมมาแลกทองเปล่าหุยน่าจะคุ้มแลกก็ได้ทองคำแท่งแพงเวอร์รวยแล้วเรา เสร็จฉัน <laughs> ว่าแล้วมันต้องได้ผล งอมงอม กินเลยนะ ฮะโดนหลอกนี่มันไม่ใช่ทองอะกระดาษนี่เนอะไม่รู้เรื่องนะ ใครใช้เธอแลกกันล่ะ อย่างนี้ต้องโดนลงโทษ ขอช็อกโกแลตด้วย เอาละ พร้อมนะ เริ่ม อุ้ยกลัวจังเลยเทลงมาเลย ชอบกินช็อกโกแลตนักใช่ไหมะเต็มที่ อาบเสร็จก็จะเหนียวหน่อยหน่อยอันเนอะ โทษทีนะจ๊ะแย่จุงเบย งาเฮลี่ จูลี่ชุดเธอนี่มันแปลกๆนะว่ามะห้ามนำอาหารเข้ามา ไม่ต้องห่วงค่ะไม่มีหรอก โอเคไม่ได้โกหกแน่นะเข้าไปเยี่ยมได้ จะได้มาเมาหมดกันสักทีอ่ะ <laughs> หวานหมูนี่ดูนะ อ่ะให้เธอแต่เดี๋ยวก่อนสิเพื่อนอย่ารีบกินไป ฉันยังมีกำไรแสนอร่อยให้เธอนะ โอ้โหเพื่อนรักฉลาดเป็นบ้าเอาเลยฉันต้องไปก่อนนะ โชคดีนะจ๊ะผ่านเฉลยเลยเลิศฉลาดเวอร์กินแล้วนะต้องกินเบาๆหน่อย เดี๋ยวยายกาดจับได้พอดี กินนี่ก่อนเลยอูมามิงอมงอมกินให้หมดเลยมีอะไรแปลกๆไปหรือเปล่าอ่ะ อ๋อ กำไลโดนัทมินิ เสียงกรุบกรอบไม่มีอะไรมั้งเอาละกินเค้กได้ จะหม่ำแล้วนะ เฮเล่คือฟังฉันก่อนว่าไงนะแต่ตอนนี้ ขอลองชิมเค้กหน่อยก็แล้วกันหิวมากเลยพอดีนี่เป็นหน้าที่ของกาดน่ะ ฮะสาวๆฮึบ ต้องฟิตเข้าไว้แม้ว่าจะถูกขังก็ตามไงดีฮะ พี่จ๋าหิวจนไส้จะเกี่ยวอยู่แล้ว เอาไปหมดนี่เลยนะ เงินทั้งหมดนั้นเอาไปซื้ออะไรก็ได้ที่ต้องการเลย อร่อยมาก กินฟาสต์ฟู้ดอยู่ในคุกน่ะเคยได้ยินมะ จะทำอะไรอ่ะ พอเข้าไปแล้วก็จะล็อกไว้ ก็เอากางเกงไปทำให้เหมือนเป๊ะเลย ได้กุญแจแล้วทานให้อร่อยนะจ๊ะ อ๋อ สุดยอด เอาละมาไขกุญแจออกกันเถอะ แครี่ เชื่อมาว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นน่ะ ยอมไม่ได้ เราต้องออกไปจากที่นี่$1เนี่ยนะ เงินแค่นั้นจะไม่พอจริงๆเหรอคุณเธอเขียนคำว่าช่วยด้วยลงไปบนแบงค์ทำไมอ่ะ มาดูกันว่าจะไปไหนเฮ้อ คุณพระนั่นผู้เชี่ยวชาญด้านขนมนี่นะมาพร้อมกับคัพเค้กที่สวยที่สุดในโลก ไม่อยากจะเชื่อ ปิ้งปังกุญแจแครี่ไม่ โอ้วิเศษแค่นั่งสวยๆปล่อยเวลาให้ผ่านไป โธ่คุณตำรวจก็อ้อยจริงอ่ะไม่มีทางที่เขาจะต้านทานเสน่ห์ไหวหรอกนะ ฮะกำลังคิดอะไรอยู่ อะไรเนี่ยโอริกามิเหรอ หมายความว่าไงเนี่ยเธอ อ๋อ นี่เธอกำลังโปรยเสน่ห์ใส่คุณกาดใช่ไหมแต่คำถามก็คือ ชุดบ้าบอนี่จะ work เหรอคาดว่าน่าจะได้คำตอบเร็วๆนี้เอาเลยนะ มาเขียนคำหวานกันเถอะ128รูทเท่ากับ <laughs> ฉันรักเธอ หวานป่านน้ำผึ้งเลยค่ะเลย อะไรอ่ะ ว้าว นายคิดว่าไง คิดว่าเธอคือรักแรกพบอ่ะโทษทีนะเอมโชคไม่เข้าข้างเลยอ่ะ เฉียวระเช็ค ลิปสติกใช่ทีนี้ไปท้ายด้วยความอลังจะทำอะไรกันเลยเนี่ย <gasps> ดัดฟันด้วยทองคำวิบวับไหมล่ะคะแสงแยงตาแทบบอดเลยฮะ ว้าวไม่หรอกมั้ง ไม่ยอมยะ นี่ไงกงป๊อปชุบ ใครจะต้านทานไหว บอกเลยว่าไม่มี แม้แต่คุณตำรวจก็ต้านไม่ไหว เธอทำสำเร็จแล้วแคลโทษทีเอมี่โอกาสหน้ายังมีเด้อคิดสิ โปรยเงินไปเลยไงทีนี้ขอต้อนรับสู่แดนขนม โอ้จะไปทางไหนดีโอ้ยเลือกยากจังเลย แต่ดูเหมือนว่าโอ้ยนะเข้าปากช้างแล้วเปลวเปลวเปลว กล้ามแขนเรามาแล้ว เจ๋งอ่ะ เจ้ามันโก แปลงร่างสาวร็อกสุดโหด เน่นายฉันหิวข้าวแล้ว โอ้นี่ครับจะเต็มไปเลยนะครับลูกพี่ขอบใจมากนะไอ้หนูทำได้ดีทีเดียวเดี๋ยวมีรางวัลให้ เอาละนะแซ่บอะ โอ้เฟรนช์ฟราย แล้วไหนของฉันน่ะอ้าวหิวแล้วเหรอจ๊ะ อ่ะข้าวโอ๊ตจืดๆสำหรับเนิร์ดแบบเธอนะ ไม่ยุติธรรมอ่ะอ๋อ ถึงเวลาเปลี่ยนลุคบ้างละ เติมแทททูซะหน่อยรูปดาว เท่ระเบิดเลยอ่ะ แต่ว่ามันดูไม่โหดพอ ถอดแว่นแล้วก็มองไม่ชัดเลยฮะ ใส่แว่นดำแทน เรียบร้อยอ่ะเฮ้ยไอ้หนูเอาอาหารมาให้เจ๊สิอ๋อได้ครับ นั่นมันยายเนิร์ดปลอมตัว ยำกันเน้นๆเลย เจอนี่แน่ อาวุธออกมา ถึงเวลากระชากหน้ากากของสาวโหดตัวปลอมซะแล้วล่ะ โอ้โห จะโถละลายกลายเป็นน้ำแล้ว หลอกกันซะได้ยายเนิร์ดเอ้ย งั้นนี่ฉันขอแทนละกันนะ ไม่ ฮุลาฮุลาฮุป ดีจ้าแฟนๆเรารักคุณเจ้าแม่ฟิตเนส เธอดังเป็นพลุแตกเลยอ่ะ โอ้ใช่เจ๋งอ่ะว้าวคิดว่าคุณตำรวจรู้แล้วว่าเธอเป็นใครอ่ะ ใช่เลยผมเป็นแฟนตัวยงของคุณเลยอ่ะอยู่ในกรงทองชีวิตดีดีค่ะ โดนัทฟรี <laughs> โชฉันเข้าไม่ถึงเลย ดีที่สุดคือข้อสอบอะ ฉันว่าก็ต้องตั้งใจเรียนกันต่อไป ง่ายจะตายชัก อันนี้ค่ะ บาย ตรงนั้นมีอะไรด้วยฮะ จะไปไหนกันเนอะนี่ ทำข้อสอบให้หน่อยสินะ อยากได้ลายเซ็นของเธอเป็นแบบเรียงความเลย สุดยอดไปเลยนะจ๊ะเธอ มากล้ามจงมาซะดีๆแล้วไงใครแค่ผงนุ่มๆเนี่ยดีกว่าเยอะเลย ยูฮู มาปาร์ตี้กับฉันดีกว่ามาจัดไป ต้องจัดชุดทองแบบปังๆหลวมนิดนึงอะ ไงจ๊ะเพื่อนสาว <laughs> มาแล้วนะมัมเลย <gasps> ไม่ดีกว่าฉัน diet อยู่พอดีอะผักเหม็นเขียวในปาร์ตี้เนี่ยนะ เฮ้ย ก็ได้ งม ฉันรัก junk food จัดมาเลย อร่อยอ่ะ ช่วยด้วย ใครก็ได้ห้ามนางทีเร็ว ก่อนที่นางจะตัวแตกอะ ฉันทำอะไรลงไป การช่วยหน่อยเร็วจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย ออกจากห้องขัง ก็ยังไม่ได้ออกแรงอีกหน่อยเดี๋ยวช่วยกันดันข้างหลังนะให้ตายแซ่โอ้รู้ละ เจมเย้ยนี่เธอ ขอบใจ ก็ยังชั่ว แล้วตกลงนี่มันยังไงกันล่ะเนี่ยงั้น happy birthday มั้ง <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันนะสนุกกันไหมล่ะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งสำหรับตอนใหม่ๆ แล้วเจอกันครั้งหน้านะ บ๊ายบายทุกคน